อากาศร้อนๆแบบนี้หาอะไรหวานๆเย็นๆชื่นใจรับประทานกันดีกว่านะคะ วันนี้ดิฉันมีมาแนะนำนั่นก็คือพุดดิ้งตาลสดจากอำเภอวัดโบสถ์คุณผู้ชมค่ะพุดดิ้งที่นี่จะอร่อยหวานฉ่ำชื่นใจขนาดไหนนะคะ วันนี้เราจะไปพูดคุยกับผู้ร่วมรายการกันนะคะ นั่นคือคุณปทิดาเพชรลาน ผู้ประกอบการพุดดิ้งตาลสดต้นสำรับของอำเภอวัดโบสถ์สวัสดีค่ะพี่น
สวัสดี
สวัสดีค่
ิด
ครับสวัส
อ่
ะ
ดีค
า
สวัสดีค่ะ
รับ อ่า คราวเนี้ย
ค่ะ
เดี๋ยวคนต่างจังหวัดคุณสิรินาถเดี๋ยวเขาจะงงว่าทำไมล่ะ ทำไมต้องต้นตำรับ
อือหือ
ทำไมต้องเป็นตาล
อือหือ
ถามก่อนเลยว่าของขึ้นชื่อของจังหวัดพิษณุโลกต้องอยู่ที่ต้นตาล
อำเภอวัดโบสถ์ค่ะ
นั่นไง นี่แหละครับคือต้นตำรับบอกที่มาก่อน ส่วนผลิตภัณฑ์เป็นเช่นไร
ใช่ค่ะ
ให้พี่นิดเล่าคุณผู้ชมฟังหน่อยนะคะว่าพุดดิ้งตาลสดของเราเนี่ยเกิดขึ้นมาได้ยังไงคะ
อ่า
ก็ต้องบอกว่าต้องขอบคุณโครงการ ยู ทู ที นะคะซึ่ง
อืม
อืม
หนึ่งมหาลัยหนึ่งตำบลที่ลงพื้นที่อะค่ะ
ครับ
แล้วปรากฏว่ามหาวิทยาลัยราชมงคลล้านนาค่ะเขาก็ไปลง
อือหือ
อืม
พื้นที่ตำบลวัดโบสถ์
ครับ
แล้วเขาก็ไปสำรวจว่า อ่า ที่ขึ้นชื่อที่สุดของจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยก็คือน้ำตาลโตนดถูกไหมคะ
อา
อ่าใช่ใช่
แล้วพอพอน้ำตาลโตนดเสร็จปุ๊บเนี่ย ทางมหาลัยทางนักศึกษาที่ไปลงก็บอก เอ๊ะ จะทำผลิตภัณฑ์อะไรดีนะ ที่มันไม่เคยมีในอำเภอวัดโบสถ์เลย
อือหือ
ครับ
นะคะ พอไม่มีในอำเภอวัดโบสถ์เลยเนี่ย เขาก็ตกลงกันไปลองกันไปลองกันมามันก็ได้พุดดิ้งน้ำตาลโตนดออกมา
โอ
ค่ะ แล้ว
้
อืม
ก็ตอนแรกที่เราทำเนี่ยที่อาจารย์ไปทำมันจะมีส่วนผสมของน้ำตาลทรายด้วยแต่ปรากฏพอช่วงหลังเนี่ยเราก็มีการทดลองปรับสูตรกันใหม่
ค่ะอือหือ
ครับ
จนมาเป็นใช้น้ำตาลโตนด ร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้
เรามีวัตถุดิบของดีในพื้นที่นั่นก็คือน้ำตาลโตนดคุณผู้ชมบางคนยังไม่รู้จักน้ำตาลโตนดบางคนพูดถึงน้ำตาลโตนดจะนึกถึงเพชรบุรีแต่น้ำตาลโตนดของวัดโบสถ์ต้องบอกว่ารสชาติอร่อยมากเดี๋ยวให้พี่นิดเล่าว่าตาลโตนดของเราเนี่ยความแท้ความอร่อยความหวานความฉ่ำเป็นยังไง
ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะ ต้องบอกว่าคนที่มาวัดโบสถ์นะคะ เขาจะมีสโลแกนว่าถ้ามาวัดโบสถ์ไม่ได้ชิมน้ำตาลโตนดจะมาไม่ถึงวัดโบสถ์
อ่าแท้
ใช่ค่ะ เพราะว่าจะบอกว่าที่วัดโบสถ์เนี่ยน้ำตาลจะต่างจากเพชรบุรีแบบไหนเพราะว่าด้วยสภาพดิน
อือฮึ
แล้วก็ความหวานของน้ำตาลโตนดนะคะ รสชาติ ถ้าเราไปกินน้ำตาลโตนดที่เพชรบุรีมันจะออกติดเค็มๆเหมือนเหมือนน้ำทะเลอะค่ะ
อือฮึ อาน้ำทะเลอา
แต่ถ้าเป็นที่วัดโบสถ์เสร็จปุ๊บอะมันจะหวานละมุนแล้วก็นุ่มค่ะ จะไม่มี ไม่มี ไม่มีรสความเค็มของ
ใช่ ของน้ำทะเล
ของน้ำทะเลกลับมาเลยค่ะ
แล้วหวานของเขาคุณผู้ชมเป็นหวานละมุนที่ไม่ใช่หวานแหลมเป็นหวานที่มีมิติหวานน้ำตาลทรายหวานแหลมใช่ไหมคะแต่หวานน้ำตาลโตนดเนี่ยมีความละมุนที่มันหวานกำลังดีแล้วมันชื่นใจ
อืม แม่เนี่ยเนี่ย
ประมาณ
เดี๋ยวได้ให้ชิมเดี๋ยวให้ชิมแน่นอน แต่ผมต้องถามต่อ
<laughs>
อันนี้ผมยืนสงสัยไปพักหนึ่งแล้วว่า
ค่ะ
พุดดิ้งทำไมมาลงตัวที่พุดดิ้งทำไมไม่เป็นเต้าหู้นมสด
อือฮึ
ตาล
อา
หรืออะไรอาจจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่แตกต่าง หรือมีมากกว่านี้ฮะ
มันต้องบอกว่ามันเป็นการต่อยอด
อา
ซึ่งของทั่วไปอย่างอ่าขนมกล้วยน้ำตาลโตนด
ๆครับ
อ่าขนมตาลก็มีอยู่แล้วถูกไหมคะ
ๆ อืม
แล้วก็อ่าถ้าเป็นทั่วไปอย่างขนมทองม้วนอะไรที่ทำจากน้ำตาลโตนดอะมันมีอยู่แล้ว
ครับ ครับ
แต่ปรากฏว่าที่วัดโบสถ์อะค่ะมันไม่เคยมีใครที่ทำพุดดิ้งน้ำตาลโตนดเลย
อาแตก
อ
อันนี้เป็น
ต่างแตกต่าง
า
ผลิตภัณฑ์ใหม่
ครับ
ซึ่งซึ่งซึ่งเราถึงบอกว่าเป็นต้นตำรับของวัดโบสถ์คือเราเป็นอ่าของ ยู ทู ที ที่ไปทำเป็นเจ้าแรกที่ทำของอำเภอวัดโบสถ์เลย
อ๋อ
นวัตกรรมนี้คำว่า ยู ทู ที ท่านผู้ชมไม่เข้าใจ
ค่ะ
รับการสนับสนุนอะไรบ้างจากมหาวิทยาลัยราชมงคลล้านนา
อ่ามหาวิทยาลัยราชมงคลล้านนาเนี่ยเขาก็ไปสอนเราทำสูตรผลิตภัณฑ์เอาอาจารย์ที่มีชื่อนะคะ
อืม
ค่ะ
ครับ ๆ
เราเราจำได้แค่ชื่อเล่นค่ะอาจารย์
คร
ค่ะ
แมนแกจะจะขึ้นชื่อเรื่องการทำขนมพวกนี้แล้วมีความชำนาญเรื่องทำพุดดิ้งอะไรพวกนี้ค่ะแต่ท่านก็ทำพุดดิ้งมะพร้าว
ับ ๆ ๆ ครับ อ๋อ
อืม
มะพร้าวอ่อนอะไรเงี้ยค่ะเราจะเจออย่างนั้น
ครับ
แสดงว่าก่อ
แต่ก็
ก่อนหน้านี้พี่นิดก็ไม่ได้ทำพุดดิ้งขายมาก่อนเลย
จะบอกว่าพี่เป็นคนที่ไม่เคยทำขนมไทยมาก่อนและทำขนมไม่เป็นแต่
เวลานึกถึง
โอ้โฮ
ที่บ้าน
ขนมแล้ว นึกถึงเรื่องความยากเลย
ใช่แต่แต่ที่บ้านน่ะตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่น
ครับ
ค่ะ
ปู่ย่าตายายอะค่ะทำน้ำตาลโตนดมาตั้งแต่
อ๋
อ๋อใช่ๆ
แรกอยู่แล้ว
เพราะเคย
อ
ใช่ค่ะ
สัมผัสคนพื้นเพของอำเภอวัดโบสถ์จริง ๆ คือทำน้ำตาลโตนด
ใช่ค่ะ
เรื่องเด่นเรื่องหนึ่งที่ผมติดใจมากที่อำเภอวัดโบสถ์ คุณก็เคยชิมไม่ต้องยิ้มเลย ผมชอบชิมน้ำตาลต้น
ใช
ที่ยังไม่ได้ผ่านการเคี่ยว
อืม่
อร่อย
ตัวนี้เป็นเสน่ห์มาก ๆ แล้วมีการจำหน่ายแล้วด้วย ผมถึงแบบโฟกัสเลยว่าตัวนี้ถ้าต่อยอดว่าความหวานที่เกิดขึ้นที่คุณปฏิตาบอกนะบอกว่ามาจากน้ำตาล
ค่ะ คุณ
ธรรมชาติ
คุณพูดแบบนี้แล้วดิฉันเตรียมช้อนแป๊บ ทีมงานเตรียมให้ดิฉันแล้ว
อา
รู้ว่าดิฉันเนี่ยต้องมาชิมให้คุณผู้ชม ดิฉันเสียสละเพื่อคุณผู้ชมนะคุณมินคุณมิน
อ่ะเดี๋ยวผมอ่ะเดี๋ยวผมจัดการให้เดี๋ยวผมจัดการให้ เดี๋ยวผมแกะให้เดี๋ยวผมเอาแกะ
อันนี้แกะแล้ว
เอาแกะ
แกะแล้ว ทีมงานเตรียมรอแล้ว รู้ว่าดิฉันจะกินอ่ะ
ก็ ก็ผมยัง ผมยังไม่ได้กินไงฮะเชิญฮะของคุณเลย
อ่ะคุณอ่ะคนละอัน ชิมน้ำของเขาก่อนคุณผู้ชม
อ่า
อื้อหือ หอมตีขึ้นจมูก
เป็นไงคะ
แล้วคือถ้าหลับตาทานอ่ะ เหมือนเราทานน้ำตาลสด มันหวานมีมิติอย่างนั้นเลย และไม่แหลม ไม่แสบคอแน่นอน
ต้องบอกว่าเสน่ห์ของมันจะมีกลิ่นควันไฟ
อือหือ
ใช่
ติด
ใช่ควัน
เนี่ย
นิดๆถูก
นิด
texture แรก
ไหมคะ นั่นนะคะคือคือ
เสน่ห์
ต้องบอกว่า
ๆการเคี่ยวน้ำตาลไง
ถ้าน้ำตาลโตนดแท้ค่ะมันจะเป็นกลิ่นนี้จริงๆค่ะมันจะมีกลิ่นควันไฟ
หอม
ใช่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 
ติดมานิดนึง
แล้วเนื้อตาลสดๆ อื้อหือ
เป็นไง
สู้ฟันอะ
มันจะกรุบกรุบ
หนุบหนุบหนับหนับอืม
กรุบกรุบหนึบหนึบ
ขออภัยนะท่านผู้ชมแต่ของผมนี่ขอเป็นซดเลย
มันเข้ากันมาก อ่ะ คุณมินซดหนึ่งที ชื่นใจไหม
ได้รู้สึกเหมือนน้ำเหมือนน้ำตาลต้น
มันหวานอร่อยอ่ะ
เหมือนได้นั่งอยู่ข้างกระทะตอนเขาเคี่ยว
อย่าง
อื
น้ำตาล
นั้นเลยจริงๆ ได้บรรยากาศ
ม
ท่านผู้ชม อันนี้ อันนี้แนะนำนะ อันนี้ผมไม่ได้มาโปรโมทเพิ่มอะไรเลยนะ ความแตกต่างของพุดดิ้ง ทีแรกที่ผมชิมเนี่ย เกิดความแตกต่างแน่นอนคือพุดดิ้งทั่วไปจะหอมนมนม
อือฮึ
หอมนมผง
ใช่
หอมแล้วก็ตามแต่ แต่เนี่ยมีอัตลักษณ์
มันหอมไม่ประดิษฐ์อ่ะปกติเราจะกินหอม
อยาก
ใช่ใช่
ประดิษฐ์ อันนี้คือหอมธรรมชาติ
อยากให้ลองตักตัวตัวพุดดิ้งที่มัน
ตัวพุดดิ้ง
อ่า
มันจะเด้งเด้งดึง
อ่า
ครับ
ดึงค่ะลองลองทำไมถึงเรียกพุดดิ้ง
อ่ะพี่นิดบอกอ้อมอย่างนี้แล้วต้อง
คุณ คุณสินาถลองหน่อย
นี่ไง
เห็นไหมคะไอตัวมันนะคะมันมันจะเด้งเด้งดึงดึงมัน
ความนุ่มๆแล้วเด้งดีมากคุณผู้ชมเนี่ย เห็นไหม เห็นไหม เห็นความเด้งหนึ่งๆของเขาไหม
อ่า อีกอย่างหนึ่งที่เสน่ห์
อื้อฮือ
เอาลองชิมซิเราอธิบายเป็นเช่นไร
เนื้อละมุน
มันจะนุ่มละมุนแล้วก็กลืนเข้า
เนื้อแตกต่างจากที่อื่น คือเนื้อเขาอะกลืนหายไปเลย
ใช่ค่ะ มัน มันอยู่ที่สูตร
ใช
อยู่ที่
่
อืม
อัตราส่วน
ปกติกินเนี่ยมันจะเป็นวุ้น ๆ ที่ดูแบบ ที่ดูเป็นวุ้นจนเกินไป อันนี้คือ
ใช่
ครับ
เคี้ยวปุ๊บ มันนุ่มละลายไป
ใช่ค่ะ
อืม
คือมันมีความนุ่มละมุนจริง ๆ
ใช่ค่ะ
ตรงเนี้ยที่ผมเห็นละเซอร์ไพรส์เมื่อสักครู่เลย
สุดยอด ค่ะ
ผมยังหาข้อแตกต่างเพราะผลิตภัณฑ์อย่างเช่นพุดดิ้งเนี่ยทุกที่จะเหมือนกัน เราจะเปลี่ยนแค่ข้างในอาจจะเป็นลูกชิดลูกจากเป็นมะพร้าวเป็นอะไรก็ได้
อืม
แต่นี่มีกลิ่นของอัตลักษณ์ ถ้าท่านผู้ชมอยากสัมผัสคำว่าเป็นวัดโบสถ์ของจังหวัดพิษณุโลกเป็นเช่นไร หลายคนผมท้าเลยว่ายังไม่เคยชิม หลายคนอาจจะไปแข่งกับจังหวัดนครสวรรค์ที่มีเหมือนกันหรืออะไรก็ตามแต่
ค่ะ อือฮึ ใช่
ชิมปุ๊บผมนึกถึงบรรยากาศตอนผมไปทำรายงานพิเศษอยู่ข้างกระทะตอนเขาเคี่ยวเลย
ที่เขาเคี่ยวอยู่ กลิ่นควันไฟ
ไปฝากใครเป็นอัตลักษณ์
ใช่
จะเกิดความแตกต่างอย่างยิ่ง
เหมือนกินราด
แนะนำ
เหมือนกินราดหน้าคุณผู้ชม ร้านไหนคั่วเส้นได้อร่อย
ครับ
ราดหน้าร้านนั้นก็จะเด็ด ที่นี่ก็เหมือนกันเขาจะมีความหอมของน้ำตาลสดของเขา
อืม
แล้วสินค้าดี ๆ แบบนี้จะมีจำหน่ายทั้งปีไหมคะ?
อ่า จริง ๆ จะถามว่ามันมีทั้งปี ก็มีค่ะ แต่ไม่เยอะ เพราะว่าที่บ้านพี่ชายจะทำเอง
อื ม
เราจะมีต้นตาลเป็นของตัวเอง
ครับ
คือจริง
อ๋อ
ๆ แล้วมันเป็นตระกูลเก่าเป็น
เป็นส่วนในครอบครัว
เป็น เป็นสวนในครอบครัวอยู่แล้วแล้วตอนเนี้ยพี่ชายทำอยู่
ครับ
ก็จะมีทำให้ทานได้ทั้งปี แต่
อื ม
อืม
อาจจะไม่เยอะ
อ
ครับ
คือใคืรใครจะทานก็คืออาจจะต้องสั่งล่วงหน้าช่วงน้ำตาลโตนดไม่มี
ม
อะไรเงี้ยค่ะก็ต้องบอกว่า
อ๋อ
อืม
คือถ้าเราไม่ได้น้ำตาลโตนดแท้มาทำจะไม่ได้รสชาตินี้เลย ใคร
ใช่ คือของดีมีน้อยคุณ
อืม
เพราะมันต้องใช้
ผู้ชมยอม
อย่างงี้อย่างงี้ยิ่ง
ทั้งน้ำตาลสด
rare item
ใช่
rare item
ค่ะ
อย่างงั้นถ้าสมมุติ
เป็นสิ่งหายาก
อะ วันเนี้ยผมมีงานประชุมขอสัก สองร้อยถ้วยอะสงกรานต์เนี่ยจะเอาไปกลับบ้าน
สงกรานต์เนี่ยจะเอากลับบ้านเนี่ย
เอาไปฝากคนทางเหนือบ้างเขาไม่เคยกิน อย่างเงี้ยผมจะสั่งได้ทางไหน แล้วจะสั่งเมื่อไหร่ถึงจะได้ของ
อา ต้องสั่งล่วงหน้า สอง วัน
สอง วัน
อุ๊ย เร็ว เร็ว เร็ว
ได้
ต้อง
ได้อยู่
ๆ ๆ
สั่งล่วงหน้าสองวันนะคะ
ได้อยู่ไม่ได้นานไม่ได้นาน
แล้วก็ช่วงนั้นเดี๋ยวเราจะบอกว่า อ่า จะมีไหม จะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็คือต้อง
ครับ
อืม
ต้อง ต้องบอกเลยค่ะว่าต้องสั่งล่วงหน้า เพราะว่า
อือ ๆ ๆ
อย่างที่บอกแหละค่ะ น้ำตาลโตนดด้วย ด้วยอัตลักษณ์ความอร่อยของมันนะคะ มัน
ครับ
คือมันทำยากแล้วมันมีน้อย
มันจะมีคิวยาวถูกต้อง
ใช
แล้วคน
เอ่อๆ
แล้วคนขึ้นก็น้อย
อ
ครับ
นั่นแหละค่ะ
ืม
เป็นอาชีพที่มีอัตลักษณ์อย่างหนึ่ง ผมบอกเลยว่าจริง ๆ นะ นอกจากจะไปซื้อทานแล้ว ลองไปศึกษาวิถีชีวิตของคนปาดตาล ของคนปีนต้นตาล
ใช่
ของคนเคี่ยวน้ำตาล กว่าจะได้มาทานเช่นนี้ไม่ใช่ง่าย แล้วมีเสน่ห์มากที่อำเภอวัดโบสถ์ ยิ่งแปรรูปมาอย่างงี้ ผมเชื่อแน่ว่าในอนาคตจะไปได้ไกล
ใช่ แล้วถ้าคุณผู้ชมชมรายการของเราอยู่ช่วงปิดเทอมนะคะ อยากจะพาลูก ๆ ไปศึกษาเรียนรู้วิถีชีวิตของคนวัดโบสถ์ เขาปีนต้นตาลยังไง เขาเคี่ยวน้ำตาลยังไง ไปได้ไหมคะพี่นิด?
ไปได้ค่ะ ที่ ที่บ้านพี่ชายจะทำ แต่ต้อง ถ้าจะไปดูขึ้นตาลนะคะ ต้องไปแต่เชา
อ้า
เขาจะเริ่มขึ้นตั้งแต่ตี ห้า
อา ใช่
ช่วงเช้านะคะแล้วก็ช่วงเย็นก็จะประมาณ
ครับ
อ่า บ่ายสามครึ่ง บ่ายสามครึ่งสี่โมง
รอบเช้ารอบบ่าย
ช เขาต้องขึ้นทั้งเช้าบ่ายค่ะ
อ
ครับ
ทั้งเช้าทั้งเย็น
ืม
ครับ ๆ
นั่นแหละค่ะ ก็จะ ก็จะมี สอง รอบ เป็น เป็นที่บ้านพี่ชายนี่แหละค่ะ
ค่ะ แล้วโครงการดี ๆ นะคะ จากทางมหาวิทยาลัยเนี่ยที่เข้ามาสนับสนุนให้คนในชุมชนเนี่ยมีอาชีพ มีรายได้แบบนี้ มันส่งผลดีต่อชุมชนยังไงบ้าง เล่าให้คุณผู้ชมฟังหน่อยค่ะ
ต้องบอกว่า ต้องขอบคุณมหาลัย มหาวิทยาลัยราชมงคลล้านนานะคะ ที่เลือกตำบลวัดโบสถ์เรานะคะเป็น
ครับ
เป็นพื้นที่ลงพื้นที่แล้วก็ส่งเสริมเศรษฐกิจอะไรพวกเนี้ย มันทำให้ในชุมชนเรามีผลิตภัณฑ์ใหม่ แล้วก็สร้างอาชีพในชุมชนด้วย
อืม ครับ
นะคะ พอสร้างอาชีพเสร็จ แล้วก็มันทำให้อาชีพตาลโตนดอะค่ะ มีคนหันมาสนใจแล้วก็มีคนประกอบอาชีพใช่ค่ะ
ยังอยู่ได้ต่อไปอืม
มีคนประกอบอาชีพขึ้น เพราะว่ามันมีรายได้
ใช่ ไม่ใช่ว่าเลือนหายไปตาม
นั่นแหละค่ะ
อืม
กาลเวลานะคะคือคุณผู้ชมค่ะ
ใช่ค่ะ
มันเป็นวิถีชีวิต เป็นเสน่ห์ของความเป็นไทยของเรานะคะ ที่เราคนรุ่นหลังเนี่ยต้องอนุรักษ์กันต่อไป
ใช่ค่ะ
ถ้าคนไม่ให้ความสนใจ คนไม่อนุรักษ์ ถ้าอาชีพนี้หายไป ไม่มีน้ำตาลโตนดทานกันแล้วนะเออไม่ได้
อาแล้วเป็นของ
ใช่
นะ
ออริจินัลจากธรรมชาติ
ๆ
ใช
แท้ ๆ นะครับ
ต้อ่ง ต้องบอกว่าจริง ๆ แล้วน้ำตาลโตนดอะค่ะ มีผลวิจัยหลาย ๆ ที่เขาออกมานะคะว่า น้ำตาลโตนดเนี่ย คนเป็นเบาหวานน่ะค่ะ
อา
สามารถทานได้ เพราะว่า
อืมค่าความหวานมันต่ำกว่าน้ำตาลทราย
มันมีส่วนค่าความหวานมันต่ำกว่าน้ำตาลทราย ถูกต้องค่ะต่ำ
ใช่
อืม
ต่ำกว่าเยอะมาก
ครับ
แต่ถามว่า
อา
แต่กินเยอะก็ไม่ได้อยู่ดีแต่แต่
ไม่ได้นะอืม
ปริมาณที่เหมาะสม
ก็ยัง ปลอดภัยกว่าน้ำตาลทราย
อา
อา คือกินแล้วสบายใจกว่า
ใช่
เอาท้ายที่สุดนี้ครับ ฝากถึงพี่น้องประชาชนหน่อยว่า ซึ่งจริง ๆ ผมเชียร์นะตัวนี้
อือฮึ
มาวัดโบสถ์ของดีของเราเนี่ยจะได้ที่ไหน อะไรราคาเท่าไรซื้อที่ไหน
ช่องทางในการติดต่อ
ฝากได้เลยครับ
เชิญค่ะ
ก็ฝากนะคะ ก็จะมีเบอร์โทรศัพท์ติดต่อนะคะ ก็คือ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด ศูนย์ สาม แปด เจ็ด แปด นะคะ หรือในเพจก็ได้นะคะ เพราะว่าที่บ้านนะคะจะเปิดเป็นคาเฟ
ครับผม
ที่คาเฟที่บ้านน่ะค่ะ ก็จะมี อ่า เครื่องดื่ม มีกาแฟ มีรสชาติอร่อยทั่วไปเนี่ย เป็น เป็นกาแฟแบบธรรมชาติ ธรรมชาติ สถานที่ธรรมชาติ ก็จะมีพุดดิ้งจำหน่าย
อ๋อ
อืม
นะคะเป็นเพจเรือนเพชรลานนาฟาร์มผักแอนด์คาเฟ่ค่ะ
ครับ
อา
นะคะแล้วก็มี
อืม
อ่า ไอ ดี ไลน์ ด้วยนะคะ
ค่ะเชิญค่ะ
ครับ
อ่า เพชรลาน สองห้าหนึ่งห้า
ครับ
อ่าปัทธิดานะคะ P A
หรือที่ขึ้นอยู่หน้าจอครับ
นั่นน่ะค่ะที่ ที่ขึ้นอยู่หน้าจอแล้วค่ะ
ถ้าไม่เป็นไรครับที่ขึ้นหน้าจอจดได้ครับ
คือคือปกติก็จะไม่ค่อยจำ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ไอดีไลน์ ตัวเอง ก็จะนั่นแหละค่ะ
มีไอดีให้เรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมขา
ใช่ค่ะ
ทุกเม็ดเงินที่คุณผู้ชมสนับสนุนคนในชุมชนเกิดรายได้ ตั้งแต่คนปลูกตาล คนปีนตาล คนเคี่ยวน้ำตาล และก็คนทำตาลโตนด รวมถึงพี่นิดที่ทำพุดดิ้งจำหน่าย คนในชุมชนวัดโบสถ์รอรับกำลังใจจากคุณผู้ชมอยู่นะคะ
ใช่ค่ะ ต้องต้องบอกก่อนนะคะว่า
ครับ
อ่า หนึ่ง รายได้ หนึ่ง บาทถ้วยอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าเราจำหน่ายถ้วย
ค่ะ
หนึ่ง บาทเนี่ยค่ะ นิดจะหักเงินเข้ากลุ่ม มันจะมีกลุ่มที่เราทำ ยู ทู ที ระหว่างทำ ยู ทู ที จะมีเงินเหลืออยู่ในกลุ่มหมื่นกว่าบาท
ครับผม
นะคะ แล้วก็จะมีกลุ่มคนที่มาทำด้วยกัน ตอน ตอนเราทำโครงการ ยู ทู ที สิบ กว่าคนค่ะอยู่ในกลุ่มนะคะ เราก็หักคืนเข้าไปทำ
อ
ครับ
ผลิตภัณฑ์ชิ้นก็คือ
ืม
หนึ่ง บาท คือ หนึ่งบาทเป็นทุนให้
ครับ ครับ
คนที่อยู่ในกลุ่มไปประกอบอาชีพต่อ
อาเป็น เป็นไรครับ เป็นการต่อยอดเศรษฐกิจในสังคมและวิสาหกิจชุมชนนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่
วันนี้ต้องขอขอบคุณมากครับที่มาให้รายละเอียดในวัน
ขอบคุณพี่นิดค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นี้ครับ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ก็อุดหนุนกันได้นะคะ ใครสงกรานต์ปีใหม่ไทยนี้ยังไม่มีของฝากดิฉันแนะนำนี่เลยพุดดิ้งจากวัดโบสถ์นะคะ พุดดิ้งตาลสดอร่อยๆนะคุณผู้ชม